พร้อมแล้วครับสำหรับคู่ที่ 3 ของรายการนะครับในรอบ
ต่อไปเป็นการแข่งขัน
8 ทีมสุดท้ายครับตะกร้อดับเบิล
ตะกร้อประเภทคู่
นะครับรุ่นประชาชนภายในนะครับเทศกาลงิ้วอำเภอภูเวียง 2567 นะครับ
ระหว่างทีม รวมญาติวัยรุ่นร้อยเมีย ในเสื้อสีดำพบกับชมรมกีฬาตำบลสงเปือยในชุดสีแดง
เป็นการเจอกันระหว่างรวมญาติบวกวัยรุ่นร้อยเมียนะครับเจ้าไทเกอร์เจ้าสมันน้อยนะครับ
ผลการเสี่ยงชมรมกีฬาสงเปือยจะได้ส่งก่อน นักกีฬาลงสนามครับ
กับเจ้าซุปเปอร์แม็กนะครับ มาเจอกับทางเจ้าแสงเทียนหน่อไม้จากต่อกับเจ้าเต้ยนะครับอบต.สงเปือยนะครับ ท่านนายกสัญญาชาโทส่งทีมงานเข้าประกวด
นักกีฬาสองทีมพร้อมเริ่ม
2 ทีมนะครับ ผ่านเข้ารอบ 8 ทั้ง2ทีมครับเจ้าแสงเทียนเสือไป
0-0
เจ้าไทเกอร์จับยกมาเจ้าโอนเตะลูกแรกเลยครับโอ้โหเป็นไงครับ เจ้าสมันน้อยครับชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ
รวมญาติได้แต้ม
ตะกร้อแต้มไหลอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
1-0
ภูเวียงสปอร์ตสู้ๆครับ น้องออยชนะครับน้องออยแพ้ไปนะครับ21-18ครับน่าเสียดายครับ ก็มาวัดกันครับครึ่งรอบแรกเต็มรอบนะครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
เจ้าอ้นสมันน้อยนี่เตะเต็มรอบเป็นหลักนะครับ ตัวเบาพริ้วไหวดังสายน้ำนะครับส่วนเจ้าเต้ก็ครึ่งรอบหนักๆเหมือนกันนะครับ
1 เท่า
วัดตัวยกกันนะครับโยงหลังเจ้าอ้นเปิดหัว ไทเกอร์ยกมาเจ้าอ้นเตะไม่ได้เกี่ยวเหมือนกันครับ
รวมญาติได้แต้ม
สงเปือยสู้ๆครับ FC จากทางออนไลน์ก็มาครับสงเปือยสู้ๆนะครับ
2-1
อย่างเทียนยกเจ้าเต้ยเตะโอ้โหเตะฉีกหาเท่าไทเกอร์ครับ
ชมรมกีฬาได้แต้ม
คู่ขี้สูสีครับต้นเกมครับ ส่วนมากเกมอย่างนี้คือจะไปฉีกกันช่วงปลายเกมครับช่วงแต้มประมาณ 14-15 นะครับ จะไปหนีกันช่วงนั้นนะครับ
2 เท่า
คู่ขี้สูสีครับส่วนมากจะเปลี่ยนเกมประมาณ 11-10 11-8 11-9 อยู่ประมาณนี้ครับไม่หนีห่างนะครับเจ้าอ้นยกเอง โดดหลอกเฉยๆครับ
รวมญาติได้แต้ม
แค่หลอกก็หวาดเสียวแล้วนะครับ
3-2
อยู่อำเภอเดียวกันครับทั้งสองทีมนะครับเจ้าไทเกอร์เสิร์ฟมาเจ้าเต้ยเปิดหัวเจ้า เต้ยตีหัวโอ้โหตีหัวก็กินนะครับ
กีฬาสงเปือยได้แต้ม3 เท่า
แต้ม3-3ครับ ไทเกอร์จับเข่ายกมาเจ้าโอน โอ้โหยัดเน็ตเลยครับ
กีฬาสงเปือยได้แต้ม
ขยับห่าง1แต้มครับ
4-3
4-3 ครับ การยิมคู่ต่อไปไหมครับใช่ครับเจ้าการยิมคู่เวงสปอร์ตครับโอ้โห
รวมญาติได้แต้ม
ข้ามมานะครับแอดหายดีแล้วเหรอครับยังเลยครับ เดินยังเซครับผมขอบคุณครับที่ถามไถ่ข่าวครับ อาการยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ครับตัดไหมจากแผลเย็บมาแล้วครับแต่หมอยังนัดอยู่วันที่25ครับ
4 เท่า
ช่วงนี้พบหมอเป็นเรื่องปกตินะครับหมอมาถึงแพทย์นะครับไม่ใช่หมอนวดนะครับ เดี๋ยวหลายสมาชิกหลายท่านจะเข้าใจผิดนะครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
ก็ต้องรักษาตัวต่อไปครับแต่ด้วยหน้าที่ครับและความชอบครับในตะกร้อก็ต้องมา หลายส่วนนะครับเดี๋ยวสมาชิกจะไม่ได้รับชมตะกร้อมันๆของทางอำเภอภูเวียงนะครับ
5-4
5-4 ครับเจ้าแสงเทียนหน่อไม้จากต่อครับเสือไปเจ้าโอนเปิดหัวไทเกอร์ยกมา เจ้าโอนไปโอ้โหเกี่ยวแสงเทียนเฮ้ยทันไหม เจ้าแสงเทียนโอ้โหจะแปรกินเจ้าไทเกอร์นะครับ
รวมญาติได้แต้ม
แปรเลข4นี้ท่านได้แต่ใดมานะครับ รอบ8ทีมสุดท้ายจะเข้าสู่รอบ4ทีมแล้วก็ตัดสินแชมป์ในวันนี้เลยนะครับ ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นแผลของการชิงเงินรางวัลนะครับสายเดิมพันต่างๆเข้ามาได้นะครับ
5เท่า
ปล่อยฟรี1วันนะครับวัดฝีมือกันไปเลยนะครับ โอ้เจ้าอ้นไม่เกี่ยวเลยครับ
กีฬาสงเปือยได้แต้ม
เกมเกี่ยวเป็น 0ครับ
6-5
แต้ม6-5ครับ เจ้าอ้นเปิดหัวไทเกอร์ยกมาเจ้าอ้นไกลครับต้องเตะเปิดครับโอ้ยังได้อยู่ครับ
รวมญาติได้แต้ม
เจ้าเทียนไม่เกี่ยวได้ยังไงครับลูกนี้ครับ เจ้าเทียนบอกผมไม่ได้มีนาข้าวครับผมไม่เกี่ยว ผมมีแต่ไร่อ้อยนะครับ
6 เท่า
ปอมิมรอนะครับ รอไม่ต้องรอครับมาได้เจอแน่นอนครับ มาเลยครับแอดอยู่นี่แหละครับสนามนะครับมาได้เจอแน่นอนครับ
กีฬาสงเปือยได้แต้ม
แต่เป็นเจอแผลดวลเหล้าเบียร์ไปนะครับ ไม่ใช่แผลของการเตะตะกร้อนะครับ
7-6
ขยับตัวยังลำบากครับช่วงนี้ครับ แอดเป็นอะไรครับ แอดก็เป็น ให้ตอบยังไงดีครับนะแหม
รวมญาติได้แต้ม
ถ้าตอบกวนก็เป็นแอดมินเจ้าสำราญนั่นแหละครับ ก็ไอ ขับรถหลุดโค้งไปนิดหน่อยครับ พอดีแอดขับมาแล้วเห็นป้ายโค้งอันตรายครับ แอดก็เลยไม่โค้งมันเลยครับ ก็เลยนั่นแหละครับก็เลยขับตรงๆไปก็หลุดโค้งไปครับ
7 เท่า
มารู้อีกทีก็โรงพยาบาลภูเวียงเย็บไป5 เข็มครับ นั่นแหละครับก็เลยรักษาตัวอยู่ครับน้าแหวง
กีฬาสงเปือยได้แต้ม 8-7
ว่าจะบอกอย่างนั้นแหละครับ ว่าจะเป็นคนหล่อได้แล้วครับแต่ว่าขอเป็นแอดมินเจ้าสำราญแล้วกันครับขอบคุณมากครับเจ้าแต้มที่บอกไอ้โอ้ เจ้าไทเกอร์ดักไม่ทันครับ
กีฬาสงเปือยได้แต้ม
ยกล้นกันทำวัดผิดพลาดกันให้เห็นบ่อยๆอยู่นะครับ ครับน้าแหวงคิดถึงเหมือนกันครับบ้างก็มาเยี่ยมมาเยือนทักทาย
9-7
หาแผลซ้อมกับแอดได้นะครับน้าแหวง โอ้โหไม่ได้ครับ
รวมญาติได้แต้ม
เจ้าโอนยังเตะเอาตัวรอดมาได้ครับ ตอนนี้ก็ รักษาแผลก่อนครับ ล้มไปล้มมารถมันก็รักแอดเหลือเกินครับมาทับอีกนะครับ ท่อไอเสียก็ลวกขาอีกนะครับ
8-9
ตะกุยตะกายกอหญ้าไม่ออกนะ <laughs> ก็เจ็บหนักอยู่ครับ เกมเกี่ยวเป็นศูนย์ครับวัยรุ่นร้อยเมียรวมญาตินะครับ
กีฬาสงเปือยได้แต้ม 10-8
10-8ครับ เปิดซ้ายไทเกอร์โยกจะโอนเตะโอ้โห
รวมญาติได้แต้ม
รวมญาติบวกวัยรุ่นร้อยเมียครับตามมา ทีครับตามมาติดๆครับ ระยะห่างที่ดีสุดต้องไม่เกิน1แต้มนะครับอาศัย slipstream นะครับ ถ้าเป็นแข่งรถก็อาศัยลมดูดนะครับ
9-10
9-10ครับไทเกอร์เสิร์ฟมาเจ้าเต้ยเปิดหัวเจ้าแสงเทียนยกไปไกล โอ้โหยังไม่เกี่ยวอีกครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้มนักกีฬาหลังเส้นครับ
ชมรมกีฬาตำบลสงเปือยเก็บความได้เปรียบที่แต้ม
เปลี่ยนแดนครับ
11-9 นะครับ รวมญาติบวกวัยรุ่นร้อยเมียก็ถือว่ายังไม่เสียหายสักทีเดียวนะครับยังมีโอกาสแก้เกมครับถ้ามีเกมเกี่ยวเกมได้แต้มจากลูกเสิร์ฟเนี่ยก็ตื้อเข้ามาได้ครับ อย่าพยายามรักษาอย่าพยายามทิ้งระยะห่างให้มันเยอะเกินครับ
พัก
สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับผมครับชายอิสระแอดมินเจ้าสำราญนะครับ ทำหน้าที่เป็นผู้ไลฟ์สดในเกมนี้นะครับดูแลเพจตะกร้อภูเวียงคลับจุดรวมพลคนรักตะกร้อนะครับ ก็พยายามจะหาความมันๆตะกร้อสนุกสนุกตะกร้อมันๆนะครับมาให้ท่านได้ดูนะครับ พยายามจะออนไลน์ไปให้ทุกท่านได้รับชมจนถึงหน้าจอมือถือนะครับ คิดถึงแอดมินอยู่ใกล้ก็มาทักทายได้นะครับ
นักกีฬาลงสนาม
อยู่ไกลก็ดูผ่านออนไลน์นี่นะครับ นอกจากจะรับชมทางช่อง Facebook นะครับยังสามารถติดตามแบบแยกคู่ได้นะครับที่ช่อง
ชมรมกีฬาสงเปือยจะได้ส่งต่อ
YouTube นะครับใจรักตะกร้อนะครับก็จะเห็นแอดมินหน้าหล่อๆนั่นแหละครับเป็นเจ้าของช่องอยู่นะครับจะอัพให้ทุกท่านได้รับชมทุกคู่เลยนะครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมเริ่ม 11-9
ไปกดติดตามไปสับตะไคร้ได้นะครับ ดาวโอนสมน้อยไกลว่าแล้วเชียวครับ
กีฬาสงเปือยได้แต้ม
ถ้าเตะแล้วก็ไม่น่าจะได้แต้มนะครับ
12-9
12-9ครับ เจ้าแสงเทียนเสิร์ฟเจ้าอ้นเปิดไทเกอร์ยก เจ้าอ้นเตะโอ้โห นอกจากเตะออกลูกแรกก็เตะออกลูกสองครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
ออกข้างบ้างออกหลังบ้างครับ
รวมญาติขอเวลานอกครับ
ต้องคุยกันแล้วครับ มันไม่ใช่ฟอร์มที่ดีของทางเจ้าอ้นสมันน้อยนะครับ ตะกร้อเจ้าสมันน้อยนี่ไม่ยอมไม่ให้เขาฆ่าตัวเองนะครับยอมฆ่าตัวตายดีกว่านะครับมีศักดิ์ศรีว่างั้นครับ
หมดเวลานอก
ทำยังไงได้ครับคนมายืนแทสทูนคัลเลอร์นะครับ
13-9
มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วครับ เจ้าอ้นเปิดไทเกอร์ยกไประเบิดลงแน่นอนลูกนี้ต้องระเบิดลง
รวมญาติได้แต้ม
เอาตรงนะครับ เวลาเตะกับทีมอื่นก็จะเป็นอย่างนี้หงอยๆครับแต่อยู่ตรงข้ามกับแอดทีไรมันเตะตุ้มๆครับเตะเอาตายครับ ไม่รู้มันโกรธอะไรกับแอดมินนะครับ
10 13
อยู่ตรงข้ามแอดมินเก่งทุกคนครับ อยู่ฝั่งเดียวกันนี่เป็นง่อยครับ โอ้โหเขียว ลากโอ้โหเขียวโอ้ยอยู่ไหมทำไมจะเต้ยดับสอง โอ้ยไม่ได้เกี่ยวเลยครับ
รวมญาติได้แต้ม
กองเชียร์ปรบมือให้นึกว่าจะสังหารโหดนะครับ นึกว่าจะสังหารโหดนะครับ สุดท้ายก็โยนให้เขาดีๆนี่เองนะครับ ยินดีต้อนรับเจ้าเอนะครับ
กีฬาสงเปือยขอเวลานอกครับ
คนส่งไส้กรอกนะครับ นี่แหละครับจะไปเข็นให้มันเตะดีก็เตะไม่ได้นะครับ
คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับคู่สุดท้ายรอบ8ทีมครับแอร์บรอนพบกับภูเวียงสปอร์ต
เจ้าอ้นสมบัติน้อยนะครับ มีงานแอดนี่แหละครับ ถ้าซ้อมทีไรอยู่ฝั่งตรงข้ามแอดทีไรนี่มันเตะเอาตายนะครับ พอลงแข่งจริงๆก็นี่ครับเตะเป็นแบบ เป็นหอยป่วยครับ
หมดเวลานอกครับ
สู้กันต่อไปครับ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ
กีฬาพร้อม 11 13
เสือ13ครับต้องได้แต้มจากเกมเสิร์ฟครับเจ้าเตยเปิดหัวลากเล่นเองเกี่ยว เกี่ยวต้องเอา โอ้โห ล้อ โอ้ย
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
ยังแตกมาดีครับ คู่พี่เก่งเตะยังครับ
ไทเกอร์ speed เต็มที่ครับแต่หัวไปชนกันก่อน ถือว่า พื้นยังดีครับ 14-11
FC พี่หมูเด้งครับรอบ8ทีมสุดท้ายครับ
รวมญาติได้แต้ม
ถ้ามีคอมเมนต์ไหนที่แอดไม่ได้อ่านก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
12-14
คู่พี่เก๋งเตะคู่ต่อไปครับพี่เก๋งศรีบุญเรืองครับเตะคู่ต่อไปครับ เป็นคู่ที่4นะครับรอบ8ทีมสุดท้ายคู่สุดท้ายครับ โอ้โหตะกร้อดีครับ
กีฬาสงเปือยได้แต้ม15-12
52ครับต้องได้แต้มจากลูกนี้ก่อนนะครับ เปิดเข่าเข้าไปไทเกอร์ยุกเจ้าอ้นไกล โอ้โหเตะพลาดไปเยอะครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม รวมญาติเปลี่ยนตัวครับ
รวมญาติบอกวัยรุ่นร้อยเมียเปลี่ยนตัวเอาเจ้าซุปเปอร์แม็กลงไปเตะครับ
16-12
เจ้าซุปเปอร์แม็กโคสง่าครับเจ้าแสงเทียนเช็คก่อนเลยไทเกอร์ยกให้
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม17-12
ลูกนี้มีแผลเดิมพันนะครับ เจ้าแม็กเปิดหัวไทเกอร์ยกไปเจ้าซูเปอร์แม็กมาดีโดนเกี่ยวเฉยครับ เจ้าเต้ย โอ้โหครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
ครับ สังเกตง่ายๆครับถ้าเปลี่ยนตัวออกมาข้างสนามมักจะเก่งครับ
18-12
ยกซ้ายมาดีครับเจ้าซูเปอร์แม็กเรียกให้
รวมญาติได้แต้ม
ซูเปอร์แม็กเรียกหน่อยครับ เจ้าซูเปอร์แม็กจะ รอครับ
13-18
13-18ครับ เต่าเตยเตะครับเกี่ยวไม่ทันครับ
กีฬาสงเปือยได้แต้ม
เกมนี้ถ้าในสายตาของแอดนะครับ คัดอีกใช่ไหมครับคัดมาถึงอะไรครับ เข้าใจคำถามนิดนึงครับผม
19-13
19-13 ครับ แสงเทียนโยงหลังครับซูเปอร์แม็กเปิดหัวครับ ไทเกอร์ยกไปครับเจ้าซูเปอร์แม็กเตะตายครับเกี่ยวอยู่ โดนคืนโอ้โหครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
เจ้าแสงเทียนไม่ได้กลัวเจ้าซูเปอร์แม็กก็เลยเล่นดีๆครับ คัดอีกใช่ไหมครับ คัดอีกถ้าหมายถึงตะกร้อนี่คือรอบ8 ทีม4ทีมแล้วก็ประกบทีมยาวเลยนะครับ
แต้มลูกเกม 20-13
ถึงรอบชิงเลยครับตารางถูกวางไปแล้วครับเจ้าซูเปอร์แม็กเปิดหัว ไทเกอร์ยกไปเจ้าซูเปอร์แม็ก ครับเจ้าวีหาครับ อูเตยังครับเจ้าอาอูทีม ต้นปาล์มเอเข้าไปรออยู่รอบ4ทีมสุดท้ายแล้วครับ มีโอกาสได้ค่าสมัครคืนแล้วครับ <laughs> ลองบอกเขาข้างสนามไม่ลงไปเสิร์ฟเองไหมครับ
14-20
โดน ตะกร้อโดนพื้นไปก่อนนะครับ
เกมครับ นักกีฬาหลังเส้นผลการแข่งขัน ชมรมกีฬาสงเปือยชนะด้วยคะแนน 21-14 นักกีฬาสัมผัสมือครับ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับ สู้กันด้วยความสนุกตื่นเต้นเร้าใจครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่ที่3ในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับชมรมกีฬาตำบลสงเปือยบีครับชนะรวมญาติบวกวัยรุ่นร้อยเมียไปที่
พื้นดีครับ ไทเกอร์ถ้างั้นพื้นไม่ดีลงมือ ครับผม เจอกันในรอบตีปักนะครับตีปักตะกร้อ 3 คน
21-14 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมคู่นี้มากๆนะครับขอบคุณมากๆครับ